สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ The Movement ชวนคุย วันนี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Hellboy ครับกับประเด็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่น่าจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมภาพยนตร์เรื่อง Hellboy เวอร์ชันปี 2019 เนี่ยถึงได้ตัดสินใจที่จะ reboot หรือว่ายกเครื่องใหม่แทนที่จะทำเป็นหนังภาคที่ 3 นะครับทั้งๆที่ หนัง 2 ภาคแรกของกิเยโม เดลโตโรเองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคำวิจารณ์ก็ดีถึงรายได้จะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ยังมีศักยภาพมากพอที่จะไปต่อได้นะครับเพราะว่ามีกลุ่มแฟนคลับที่ชอบหนังเรื่องนี้แบบเหนียวแน่นอยู่พอสมควรเลยแถมทีมงานคนสำคัญอย่างผู้กำกับกิเยโม เดลโตโรเองแซลมาแบลร์แล้วก็พระเอกอย่างรอนเพอร์แมนเองก็ออกมาพูดผ่านสื่อบ่อยๆนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะกลับมาแสดงหรือว่ากำกับหนังภาค 3 ถ้ามันมีโอกาสได้สร้างนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพอหนังได้สร้างจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นการ reboot แทนที่จะเป็นหนังภาค 3 ก็จริงอยู่ที่ว่าหนังภาค 2 หนัง 2 ภาคแรกนะอาจจะไม่ได้ทำเงินทำทองอะไรมากนักแต่การ reboot มันก็ไม่ได้การันตีเสมอไปใช่ไหมครับว่าหนังเวอร์ชันปี 2019 เนี่ยมันจะทำเงินกลับกันถ้าเกิดว่าตัดสินใจทำหนังภาค 3 อาจจะดึงดูดคนดูที่เป็นแฟนของ 2 ภาคแรกให้มาดูหนังภาค 3 ได้มากกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนหนัง Hellboy เวอร์ชันของกิเยโม เดลโตโรก็น่าจะยิ่งเสียดายที่หนังภาค 3 มันไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเดิมทีเนี่ยกิเยโม เดลโตโรเนี่ยแกตั้งใจเอาไว้ว่าหนังเรื่อง Hellboy ที่แกสร้างเนี่ยมันควรจะต้องเป็นหนังไตรภาคเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก็ยังมีคนอีกหลายคนเลยที่รอคอยตอนจบของไตรภาคชุดนี้แถมยังมีเรื่องราวอีกหลายอย่างที่ หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของ Hellboy แล้วก็ลิชเชอร์แมนซึ่งถ้าใครจำกันได้ในหนังภาค 2 ที่ออกฉายไปเมื่อปี 2008 เนี่ยนะได้ทิ้งท้ายไว้ว่า Hellboy กำลังจะกลายเป็นพ่อคนเพราะแฟนสาวของเขาลิชเชอร์แมนเนี่ยกำลังตั้งท้องนะครับซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะอยากเห็นหน้าตาของลูก Hellboy นะครับรวมถึงน่าจะอยากรู้ด้วยว่าหนังจะผูกประเด็นเรื่องความเป็นพ่อของ Hellboy กับภารกิจปราบปีศาจของเขาอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วกิเยโม เดลโตโรเนี่ยแกเคยออกมาเปิดเผยพล็อตคร่าวๆของหนังภาค 3 มาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรไว้มากมายนะครับเรื่องราวในหนังภาค 3 นี่จะ dark มากกว่า 2 ภาคแรกโดย Hellboy นี่จะต้องเผชิญหน้ากับด้านมืดของตนเองเมื่อเขาและลิชเชอร์แมน ได้รับภารกิจจากหน่วย BPRD ให้แฝงตัวเข้าไปอยู่กับฝ่ายปีศาจซึ่งอันนี้เนี่ยผมตีความเอาเองนะครับว่าน่าจะเป็นอารมณ์แบบ หนัง สายลับที่แฝงตัวเข้าไปในองค์กร ของศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง Hellboy เนี่ยก็น่าจะเหมือนแฝงตัวเข้าไปสืบแผนร้ายของพวกปีศาจแล้วก็รายงานแผนกลับมาให้ BPRD ประมาณนี้นี่ผมเดาเองนะครับแล้วก็เดลโตโรเขาก็ได้เล่าให้ฟังอีกนะครับว่าแต่การที่ Hellboy ได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกปีศาจเนี่ยกลับทำให้ความชั่วร้ายค่อยๆกัดกินใจของตัวเขาเองลงไปเรื่อยๆนะครับแล้ว Hellboy เนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าเขาจะแปรพักไปอยู่กับพวกปีศาจตามชาติกำเนิดของตนเอง หรือจะใช้หัวใจของความเป็นมนุษย์ต่อสู้กับด้านมืด ที่กำลังกัดกร่อนจิตใจของตนเองมากขึ้นทุกๆวันนะครับ นี่ก็คือพล็อตเรื่องของ Hellboy 3 ที่เดลโตโรแกตั้งใจจะสร้างออกมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างนะครับ ทีนี้ถ้าฟังจากพล็อตเรื่องแล้วนะครับ หนังภาค 3 เนี่ยจะมีฉากใหญ่ๆหลายฉากเลย โดยกิเยโมเดลโตโรก็ได้มีการประเมินเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าจะต้องใช้งบประมาณในการสร้างสูงถึง 120 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ทีนี้ปัญหามันก็เลยเกิดครับ เพราะว่ามันจะเป็นงบประมาณที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ที่ Hellboy เคยสร้างมาเลย เราย้อนกลับไปดูภาคแรกกันครับ หนังภาคแรกที่ออกฉายในปี 2004 เนี่ย ตอนนั้นใช้งบในการสร้าง ไม่รวมงบประชาสัมพันธ์แล้วก็โฆษณานะครับ อยู่ที่ 66 ล้านดอลลาร์ แต่ทำรายได้ทั่วโลกไปเพียง 99 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆคือขาดทุนนะครับ แต่ด้วยความวิจารณ์ที่ดี แล้วก็มีแฟนหนังแฟน comic ที่คอยติดตามหนังเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ชื่นชอบหนังเรื่องนี้มากๆนะครับ ก็ทำให้ภาค 2 ถูกเข็นออกมาจนได้นะครับ โดยภาค 2 เนี่ยใช้งบสร้างมากกว่าเดิมอีกครับ อยู่ที่ 85 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ทำเงินทั่วโลกไป 160 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าภาคแรกมากพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ยังขาดทุนอยู่ดี เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าสูตรคร่าวๆในการคำนวณจุดคุ้มทุนของหนังแต่ละเรื่องก็คือ อย่างน้อยๆรายได้ทั่วโลกนี่จะต้องมากเป็น 2 เท่าของต้นทุนหนังถึงจะพ้นสภาวะขาดทุนไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรายได้ไม่เข้าเป้า โครงการสร้างหนังภาค 3 ที่ต้องใช้ทุนสร้างถึง 120 ล้านดอลลาร์เนี่ยก็เลยไม่มีสตูดิโอไหนในฮอลลีวูดยอมเป็นคนออกทุนสร้างให้แน่ๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับ ในแง่มุมของนายทุนที่ก็คงไม่อยากจะออกเงินทุนให้กับหนังที่มีแนวโน้มสูงมากที่จะขาดทุนนะครับ แต่มันก็มีความพยายามที่จะเสนอแนวคิดให้กิเยโมเดลโตโรเนี่ยมีการปรับพล็อตหนังภาค 3 ใหม่นะครับ อย่างเช่นการลดฉากใหญ่ๆลงไหม ลดตัวละครให้น้อยลงไหมเพื่อลดทุนสร้างนะครับ แต่กิเยโมแกไม่ยอมนะครับ แกบอกว่าแม้ตัวเขาอยากจะปิดฉากไตรภาคนี้มากขนาดไหนก็ตาม แต่เขาก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ใช่เพียงเพื่อทำให้มันจบๆไป สุดท้ายเมื่อมันยังไม่ดีพอตามมาตรฐานของเขา เขาจึงเลือกที่จะไม่ทำมันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือความเห็นของกิเยโมเดลโตโร ซึ่งมาถึงตรงนี้ผมว่า ผมก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ คือถ้าถามผมผมก็อยากดูหนังภาค 3 ที่เดลโตโรแกกำกับนะครับ ผมเชื่อว่าความสนุกอะเชื่อได้อยู่แล้วนะครับ เพราะหนัง 2 ภาคแรกมันสนุกมาก แต่สิ่งที่ภาค 3 มันจะเพิ่มเติมมาจากหนัง 2 ภาคแรกก็คือ ความยิ่งใหญ่ความอลังการจากทุนสร้างที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเซลมาแบลร์ที่รับบทเป็นลิชเชอร์แมนสาวพลังไฟนางเอกของเรื่องนี้ก็เคยออกมายืนยันเหมือนกันนะครับว่าหนังภาค 3 จะมีหลายองค์ประกอบที่จะยอดเยี่ยมที่สุดในไตรภาคของเดลโตโรเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เซลมาแบลร์เธอออกมาช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วก็ในภายหลังตอนที่เซลมาแบลร์เธอรู้ว่าหนังภาค3เนี่ยถูกยุบโครงการไป เธอก็เคยออกมาให้ข่าวว่าโอ้โหเธอหัวใจสลายเลยทีเดียว เพราะว่าหนังภาค3เนี่ยคือหนังที่เธอหวังเอาไว้มากเลยว่า เธอจะได้ แสดงหนังเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาช่วงเวลาก่อนที่หนังภาค 3 จะโดนยุบไปนะครับ จริงๆแล้วมันมีความพยายาม หลายครั้งมากเลยของทั้งเดลโตโรเองก็ตามหรือว่ารอนเพอร์แมนพระเอกของเรื่องเองก็ตามที่จะพยายามเข็นหนังภาค 3 ให้ถูกสร้างออกมาให้ได้นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็เคยออกมาโพสต์ Twitter ส่วนตัวหลายครั้งมากนะครับอย่าง กิเยโมเดลโตโรเองเนี่ยก็เคยออกมาให้ข่าวประมาณว่าเขา อยากจะให้มีนายทุนหรือว่ามีค่ายหนังสักค่ายหนึ่งที่จะมาช่วยออกทุนสร้างให้กับหนังภาค 3 เพราะว่ายังมีเนื้อหาอีกหลายอย่างที่ยังค้างคาแล้วก็รอการคลี่คลายในหนังภาค 3 นะครับส่วนรอนเพอร์แมนเองนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2015 เนี่ยก็เคย ออกมาโพสต์ Twitter ครับบอกว่าผมจะต่อสู้เพื่อสิ่งนี้ต่อไปพร้อมกับติด #Hellboy 3 ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันนะครับเขาก็มาอัพรูปตัวเองในบท Hellboy แล้วก็โพสต์ Twitter ว่าเขาเนี่ยยังรอคอยบทนี้อยู่พร้อมกับแง้มๆว่าไม่แน่อาจจะมีการพูดคุยกันถึงหนังภาค 3 กับทางค่ายหนังแล้วด้วยซึ่งค่ายหนังที่ว่านะครับก็คือ Legendary Pictures นั่นเองนะครับซึ่งเป็นค่ายหนังที่สร้างหนังเรื่อง Pacific Rim เมื่อปี 2013 โดยมีกิโมเดลโตโรนี่แหละเป็นผู้กำกับนะครับแต่ว่าก็มีข่าวออกมาว่าทาง Legendary Pictures เนี่ย ก็มีเงื่อนไขว่ากิโมเดลโตโรเนี่ยจะต้องยอมเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนังเรื่อง Pacific Rim ภาค 2 แล้วก็หนังนี่จะต้องทำเงินทำกำไรด้วยนะครับทางค่ายหนังเนี่ยถึงจะยอมออกทุนสร้างให้กับ Hellboy 3 ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับหนังภาค 3 เนี่ยถูกยุบไปตั้งแต่ก่อนที่ Pacific Rim ภาค 2 จะฉายซะอีกนะครับเพราะว่าประมาณต้นปี 2017 ประมาณเดือนมกรานะครับผู้กำกับกิเยโมเดลโตโรก็ได้ออกมาโพสต์ Twitter บอกว่าให้แฟนๆหนังเรื่อง Hellboy เนี่ยช่วยกันโหวตว่าอยากดูหนังเรื่อง Hellboy 3 หรือเปล่าแล้วก็หากภายใน 24 ชั่วโมงนี้ผลโหวตว่าอยากดูทะลุ 100,000 คนหนังภาค 3 ก็จะมีโอกาสได้สร้างนะครับแต่ปรากฏว่าผลโหวตก็คงจะไม่ถึง 100,000 คนภายใน 24 ชั่วโมงทำให้หลังจากนั้นกิเยโมก็ได้ออกมาแจ้งผลอย่างเป็นทางการกับแฟนๆผ่านทาง Twitter ว่า หนังภาคต่อเรื่อง Hellboy 3 คงจะไม่มีวันได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยิ่งพอหนังเรื่อง Pacific Rim ภาค 2 ที่ออกฉายในเดือนมีนาคมปี 2017 ดันทำเงินไปแค่ 290 ล้านดอลลาร์จากทุนสร้างแค่ 150 ล้านดอลลาร์เนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นการพับโปรเจกต์ Hellboy 3 โดย Legendary Pictures ไปอย่างถาวรเลยแหละครับแต่หลังจากที่ Legendary Pictures ปล่อยมือโปรเจกต์ Hellboy 3 ไปนะครับทาง Dark Horse Comic Entertainment ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Hellboy นะครับแล้วก็ Mike Mignola ซึ่งเป็นคนแต่งเรื่อง Hellboy เนี่ยก็เอาบทภาพยนตร์ฉบับร่างของหนังภาค 3 ซึ่งเป็นบทคนละอันกับที่กิเยโมเดลโตโรแกเขียนเอาไว้นะครับโดยบทเวอร์ชันนี้เนี่ยไมค์มิกโนล่าแกให้แอนดรูว์คอสบี้เขียนขึ้นมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับแล้วก็ไมค์มิกโนล่าแกก็เอาไปเสนอสตูดิโอต่างๆในฮอลลีวูดซึ่งคราวนี้เนี่ยมันง่ายกว่าเดิมครับเพราะว่าบทเวอร์ชันนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้งบสร้างแค่เพียง 80 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นงบสร้างที่น้อยกว่าบทของเดลโตโรซึ่ง ต้องใช้ถึง 120 ล้านดอลลาร์ทำให้ในที่สุดก็ได้สตูดิโอ Lionsgate แล้วก็ Millennium Film ครับมาออกทุนสร้างให้กับหนังภาค 3 นะครับซึ่งไอ้โปรเจกต์หนังภาค 3 โดย Lionsgate แล้วก็ Millennium Film นี่แหละครับต่อมาก็คือ Hellboy ฉบับ reboot ที่กำลังออกฉายณวันนี้เนี่ยแหละครับทีนี้มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจากหนังภาค 3 เนี่ยมันกลายมาเป็นหนัง reboot ได้ยังไงใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไมค์มิกโนล่าแกเคยชวน ผู้กำกับกิเยโมเดลโตโรให้กลับมากำกับหนังภาค 3 แล้วนะครับแต่ปรากฏว่า เดลโตโรแกปฏิเสธครับเพราะว่าแกจะยอมกลับมากำกับหนังภาค 3 จากบทที่แกเขียนขึ้นเองเท่านั้นนะครับทีนี้พอบทหนังเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเขียนโดยแอนดรูว์คอสบี้นะฮะ แกก็เลยปฏิเสธไปทีนี้พอเดลโตโรปฏิเสธปรากฏว่ารอนเพอร์แมนพระเอกของเราก็ปฏิเสธตามเดลโตโรไปด้วยนะครับพอหนังภาค 3 ไม่มีทั้งกิเยโมเดลโตโรแล้วก็ไม่มีทั้งรอนเพอร์แมนดังนั้นเนี่ยไมค์มิกโนล่าแกเห็นว่าในเมื่อไม่มีทีมงานเก่าที่เป็นทีมงานคนสำคัญกลับมาเลยก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจากการสร้างหนังภาค 3 ไปเป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ผู้กำกับคนใหม่ก็คือนิวมาแชลเนี่ยได้ใส่สไตล์ที่ตัวเองถนัดลงไปได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งสุดท้ายมันก็กลายมาเป็น Hellboy ฉบับเรต R ที่ออกฉายในปี 2019 นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมหนังภาค 3 ถึงไม่ได้สร้างแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการ reboot แทน แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับข่าวนี้ก็คือทำไมรอนเพอร์แมนแกถึงได้รักได้ผูกพันกับเดลโตโรมากขนาดนั้นนะครับถึงขนาดที่ว่า ตัวเองเนี่ยอยากจะกลับมาแสดงหนังภาค 3 ใจจะขาดแต่สุดท้ายเนี่ยแกก็ไม่ยอมกลับมาแสดงถ้าเกิดว่าเดลโตโรไม่ได้กำกับผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็พบว่าโอ้โหรอนเพอร์แมนเนี่ยแกแสดงหนังให้กับเดลโตโรมาตั้งแต่หนังเรื่องแรกของเดลโตโรเลยนะครับก็คือเรื่องโครนอสซึ่งเป็นหนังในปี 1993 นะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็มีความประทับใจในการทำงานร่วมกันมากๆนับตั้งแต่วันนั้นนะครับทีนี้พอเดลโตโรแกจะสร้างเฮลบอยเวอร์ชันปี 2004 นะครับแกก็เลยชวนรอนเพอร์แมนให้มารับบทเฮลบอยครับซึ่งตอนแรกเนี่ยรอนเพอร์แมนแกไม่อยากจะแสดงเป็นเฮลบอยนะครับแกบอกว่าแกแก่แล้วแกไม่อินกับบทซูเปอร์ฮีโร่แต่ด้วยความที่เดลโตโรแกเชื่อมั่นในตัวรอนเพอร์แมนมากๆนะครับว่ารอนเพอร์แมนจะเป็นนักแสดงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถรับบทนี้ได้ทั้งในแง่ความสามารถทางการแสดงก็ตามหรือว่าในแง่ของรูปร่างหน้าตาก็ตาม เดลโตโรก็เลยไปขอร้องอ้อนวอนแล้วก็พยายามจะบิวจนรอนเพอร์แมนเนี่ยแกอินในตัวหนังแล้วก็อินในตัวละครเฮลบอยมากๆนะครับจนในที่สุดแกก็ยอมรับบท เฮลบอยในฉบับปี 2004 แต่ปัญหาก็ตามมาอีกครับเพราะว่า Universal Studio ครับที่เป็นคนออกทุนสร้าง Hellboy ในภาคแรกนะครับไม่ต้องการให้รอนเพอร์แมนมาแสดงเป็น Hellboy ครับด้วยเหตุผลข้อเดียวเลยก็คือรอนเพอร์แมนแกไม่ดังครับ Universal เนี่ยก็เลยเสนอชื่อวินดีเซลให้มารับบทนำแทนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่วินแกกำลังดังมากๆเลยนะครับจาก The Fast and the Furious แต่เดลโตโรแกไม่ยอมครับแกสู้สุดใจเพื่อให้รอนเพอร์แมนได้รับบท Hellboy Universal ก็เลยเสนอก๊อก2ครับคราวนี้เสนอ Dwayne The Rock Johnson ครับซึ่งก็เพิ่งจะเข้ามาดังในฮอลลีวูดหมาดๆเลยจากบท Scorpion King ใน The Mummy Return นะครับซึ่ง เดลโตโรแกก็ไม่ยอมอีกครับ หัวเด็ดตีนขาดยังไงแกก็จะต้องเอารอนเพอร์แมนมาแสดงเป็นเฮลบอยให้ได้ สุดท้าย Universal ยื่นคำขาดครับว่า Universal ไม่เอารอนเพอร์แมนแล้วก็ต้องใช้ดาราดังเท่านั้น ไม่วินดีเซลก็ต้องดเวย์นจอห์นสัน ให้เดลโตโรเลือกเอาสักคนหนึ่ง แต่ เดลโตโรแกไม่สนครับ ถ้า Universal ไม่ใช้รอนเพอร์แมนงั้นก็แยกทางกัน สุดท้ายเดลโตโรหอบหนังเฮลบอยออกจาก Universal แล้วก็ไปหานายทุนใหม่ ซึ่งก็ได้ Revolution Studio มาออกทุนสร้างให้นะครับ จะเห็นได้ว่าเดลโตโรแล้วก็รอนเพอร์แมนเนี่ยแกต่อสู้กันมามากนะครับ กว่าจะได้สร้างเฮลบอยโดยรอนเพอร์แมนเนี่ยนะครับแกก็ออกมาชื่นชมเดลโตโรบ่อยๆว่า เดลโตโรเป็นผู้กำกับที่เก่งแล้วก็ใครๆก็รัก เพราะว่าแกเป็นคนอารมณ์ดีทำให้บรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความผ่อนคลาย แล้วก็ เดลโตโรเป็นผู้กำกับที่ให้เกียรตินักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคน เพราะฉะนั้นรอนเพอร์แมนแกก็เลยผูกพันกับเดลโตโรเป็นพิเศษนะครับถึงขนาดที่ว่าต่อให้แกอยากจะเล่นเป็นเฮลบอยขนาดไหน แต่ถ้าไม่ได้เดลโตโรมากำกับ แกก็จะไม่ยอมแสดงหนังเรื่องนี้ครับ ทีนี้พอหนังภาค 3 ไม่มีทั้งกิโมเดลโตโรแล้วก็รอนเพอร์แมนนะครับก็อย่างที่เล่าไปก็คือไมค์มิกโนล่าแกก็เลยจัดการ reboot หนังใหม่ซะเลยนะครับซึ่งผลลัพธ์ของหนังเวอร์ชันปี 2019 เนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยจะสวยสดงดงามสักเท่าไหร่นะครับคำวิจารณ์ที่ได้มาตอนนี้ก็ถือว่าต่ำมาก แล้วก็นักวิจารณ์บางคนเนี่ยก็ยกให้เป็นหนังที่สร้างจาก comic ที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาเลยทีเดียวนะครับแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าหนังก็แย่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกถือว่ายังพอดูได้เพลินๆนะครับแถมล่าสุดครับมีข่าวเรื่องดราม่าในกองถ่ายออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างผู้กำกับนิวมาแชลกับทีมโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้ แล้วก็มีข่าวเรื่องโปรดิวเซอร์ไล่ผู้กำกับภาพออกไปกลางคันในระหว่างการถ่ายทำเลยนะครับเพราะว่าไม่พอใจในการทำงาน แล้วก็มีข่าวอะไรอีกอะเดวิดฮาร์เบอร์พระเอกของเรื่องมีปัญหาในกองถ่ายนะเดินหนีออกจากกองถ่ายหลายครั้ง ไม่ยอมฟังคำสั่งนิวมาแชลแล้วก็ บทภาพยนตร์เองก็มีการแก้ไขกันหน้างานหลายครั้งมากจนบทเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ ซึ่งทั้งหมดมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ แต่ว่าจากการที่นิวมาแชลเองเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานฉายหนังรอบ premiere ของเรื่อง Hellboy เนี่ยนะครับก็ น่าจะมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับว่าข่าวลือเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับแถมรายได้ทั่วโลกของ Hellboy เวอร์ชัน reboot เนี่ยก็มีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะครับว่าน่าจะทำรายได้ต่ำกว่า 200 ล้านดอลลาร์อีกด้วย ซึ่งถ้าทำรายได้แค่นี้จริงๆนะครับบางทียอมเสี่ยงทุ่มเงิน 120 ล้านดอลลาร์ให้กีโมเดลโตโรสร้างภาค 3 ก็อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มกว่าการ reboot หรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาละครับเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังคาใจว่าทำไมไม่สร้างหนังภาค 3 ก็น่าจะหายข้องใจกันแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจากกันไปครับผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกันครับ กติกาก็คือผมจะมีภาพสัตว์ประหลาดขึ้นมาบนจอจำนวน 10 ภาพนะครับ โดยแต่ละภาพเนี่ยคุณจะมีเวลาเพียงแค่ 3 วินาทีในการทายว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากหนังเรื่องอะไร เป็นการเล่นกันสนุกๆนะครับ ไม่มีรางวัลอะไรให้นะฮะมีแต่ความภาคภูมิใจ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าใครที่เป็นคอหนังของกิโมเดลโตโรตัวจริง จะต้องตอบได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสัตว์ประหลาดทุกตัวจะมาจากหนังของกิโมเดลโตโรนั่นเองนะครับ ย้ำว่าตอบแค่ชื่อหนังก็พอนะครับ ไม่ต้องตอบชื่อตัวละคร เดี๋ยวจะยากเกินไป ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
The game begins in 3, 2, 1.
เป็นไงบ้างครับ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับ อ่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า ภาพแรกครับเป็นไคจูโอตาชิ เป็นหนึ่งในไคจูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจากภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim ครับ ภาพที่ 2 ครับเป็นเทพหัววิหารจากภาพยนตร์เรื่อง Hellboy ภาค 2 ครับ ภาพที่ 3 ครับเป็น Amphibian Man หรือว่ามนุษย์ปลาใน The Shape of Water ครับ ภาพที่ 4 ครับเป็นตัวละคร The Leapers ใน Blade ภาค 2 ครับ ภาพที่ 5 ครับ Lady Sharp จาก Crimson Peak ภาพที่ 6 ครับ RB Sapien จาก Hellboy หรือว่าใครจะตอบว่า Hellboy 2 ก็ได้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกทั้งคู่ ภาพที่ 7 ครับ เป็นตัวละครผีตัวซีดจากภาพยนตร์เรื่อง Pan's Labyrinth ภาพที่ 8 ครับ เป็นเทพีแห่งความตายจากภาพยนตร์เรื่อง Hellboy ภาค 2 นะครับ ภาพที่ 9 ครับ เป็นไคจูหัวมีดจากภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim แล้วก็ภาพที่ 10 ครับ เป็นตัวละครฟอนต์หรือว่าปีศาจแพะจากภาพยนตร์เรื่อง Pan's Labyrinth ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอบถูกกันกี่ภาพ บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ สวัสดีครับ